ข่าวใหญ่ในรอบปี 2567 เรื่องพ่อครูสมณโพธิรักษ์ละสังขาร และงานวันฌาปนกิจสรีระสังขารพ่อครูสมณโพธิรักษ์ณลานถวายเพลิงกลับคืนสู่ธาตุ วันอังคารที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2567 ได้มีการจัดพิธีฌาปนกิจสรีระสังขารพ่อครูสมณโพธิรักษ์ผู้นำทางจิตวิญญาณของชาวอโศก ณ ลานถวายเพลิงกลับคืนสู่ธาตุ ณ พุทธสถานราชธานีอโศก ตำบลบุงไหม อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี พ่อครูสมณโพธิรักษ์ละสังขารด้วยโรคชรา เมื่อเวลา 6:40 น. 10 วินาที ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2567 ณ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ พ่อครูสมณโพธิรักษ์เกิดเมื่อวันอังคารที่ 5 มิถุนายน พุทธศักราช 2477 สิริอายุได้ 89 ปี 10 เดือนกับอีก 6 วันค่ะ ท่านได้อุปสมบทในวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2513 รวมครองสมณเพศได้ 53 พรรษา 5 เดือนกับอีก 4 วัน โดยมีพิธีเคลื่อนสรีระสังขารจากโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์มายังพุทธสถานราชธานีอโศก ตำบลบุงไหม อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีท่านสมณะ พระคันตุกะ ท่านสมณเณร ท่านสิกขมาศ และลูกหลานชาวอโศก ตั้งขบวนรับสรีระสังขารพ่อครู จากบริเวณสะพานโค้งรุ้ง เข้าสู่ศาลาเฮือนศูนย์ศูนย์ แล้วประกอบพิธีการกราบลาสรีระสังขารพ่อครู เวลา 13 นาฬิกา ได้มีพิธีบรรจุสรีระสังขารพ่อครูลงหีบ ที่ทำจากไม้สักทอง โดยเหล่าท่านสมณะ ณ ชั้นล่างอาคารเฮือนศูนย์ศูนย์ หีบไม้สักทองนี้จัดทำโดยช่างฝีมือชาวอโศก หลังจากนั้นได้มีการตั้งสรีระสังขารพ่อครูจากวันที่ 11 ถึงวันที่ 16 เมษายน 2567 เพื่อเปิดโอกาสให้ลูกหลานชาวอโศกทั่วประเทศ รวมถึงผู้ที่เคารพศรัทธาทุกแขนง ค่อยๆเดินทางมากราบสักการะ ในส่วนของการจัดงานวันถวายเพลิงสรีระสังขารพ่อครูสมณโพธิรักษ์ ตรงกับวันอังคารที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่ช่วงเช้าได้มีพิธีบิณฑบาตด้วยอาหารมังสวิรัติตามพุทธประเพณีณลานสู่ศูนย์ ช่วงบ่ายมีการแสดงธรรมเรื่องผลงานของพ่อครูที่ทำไว้กับโลกใบนี้ และมีรายการพิเศษ ข้อคิดในการเดินทางของชีวิตหนึ่งแล้วจากไป โดยคณะแพทย์ที่ดูแลสุขภาพพ่อครู เวลา 16 นาฬิกาโดยประมาณ ได้มีการเริ่มเคลื่อนสรีระสังขารพ่อครู ด้วยขบวนธรรมยาตราอย่างสงบจากเฮือนศูนย์ศูนย์ โดยเคลื่อนจากเฮือนศูนย์ศูนย์ออกมาด้านหลังองค์พระพุทธาภิธรรมนิมิต ซึ่งมีญาติธรรม ศิษย์เก่า นักเรียนสัมมาสิกขา สัมมาบัณฑิต ร่วมกันแบกเสลี่ยงไม้ไผ่ และหีบบรรจุสรีระสังขารพ่อครู เสลี่ยงไม้ไผ่ที่ใช้ในการแบกนี้ ทำโดยคุณเลอลักษณ์บุญเอกพร้อมทีมงาน ทำถวายฟรีไม่คิดค่าตอบแทน ไม้ไผ่นี้เจ้าของได้เก็บไว้นานถึง 7 ปี ซึ่งยังไม่ทราบมาก่อนว่าจะใช้เพื่อการใดดี ในการทำเสลี่ยง ยึดให้แข็งแรงโดยใช้เดือยไม้ไผ่ ไม่ได้ใช้ตะปูแม้แต่ดอกเดียว การเดินธรรมยาตราเคลื่อนสรีระสังขารพ่อครู ผ่านหน้าอาคารบวร สู่สะพานโค้งรุ้ง ถึงลานถวายเพลิงกลับคืนสู่ธาตุ จากนั้นเวลา 17 นาฬิกา มีการแสดงธรรมหน้าสรีระสังขาร โดยท่านสมณะเดินดินติขวีโร เวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีผู้ร่วมงานได้เข้าสู่ลานพิธีวางดอกไม้จันทร์ และประชุมเพลิง ความพิเศษของดอกไม้จันทร์คือเราวางด้วยไม้กฤษณาที่ปลูกจากสวนซำตะโตง อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษค่ะ โดยพี่น้องลูกหลานชาวอโศก ร่วมกันปลูกเพื่อการนี้โดยเฉพาะเมื่อ 35 ปีที่แล้ว ขี้เลื่อยทั้งหมดเก็บมาเพื่อนำมาชุบกับน้ำมันกฤษณาที่มีผู้เลื่อมใสศรัทธานำมาถวายจากประเทศจีน การเรียงไม้เชิงตะกอนประกอบด้วยไม้กฤษณา ไม้สักทองและไม้ตะเคียนทอง เรียงเป็นชั้นอย่างดี ลานถวายเพลิงกลับคืนสู่ธาตุใช้เวลาทำเพียง 4 วัน จากวันที่ 11 เสร็จเรียบร้อยในวันที่ 14 เมษายน เป็นการรวมพลังของลูกหลานชาวอโศก แม้จะเศร้าเสียใจ แต่ทุกคนก็ยังมีรอยยิ้ม แต่ก็ไม่โศก ไม่ท้อ และในอนาคตจะเป็นอนุสรณ์สถานว่า ตรงนี้เป็นที่ถวายเพลิงสรีระสังขารพ่อครู เวลาพลบค่ำท่านสมณะเดินดินติขวีโร เป็นประธานจุดไฟประชุมเพลิงสลายสรีระสังขารพ่อครูสมณะโพธิรักษ์กลับคืนสู่ธาตุ ด้วยความอาลัยของลูกหลานชาวอโศกทุกคน การจัดพิธีสรีระสังขารพ่อครูสมณะโพธิรักษ์เป็นพิธีที่สงบ เรียบง่ายและง่ายงามในแบบชาวอโศก น้อมส่งพ่อครูด้วยความรักความศรัทธาและความเคารพ ซึ่งมีญาติธรรมชาวอโศกจากทั่วประเทศและต่างแดนมาร่วมงานกันอย่างมากมาย อีกทั้งยังมีแขกผู้มีเกียรติจากภายนอกมาร่วมงานด้วยค่ะ อาทินายสุภกิจกอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายแพทย์มนชัยวิวัฒนาสิทธิพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ นายแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชระ รวมถึงนักการเมือง นักเคลื่อนไหวทางการเมืองร่วมอุดมการณ์ อาทิ คุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน และมีพี่น้องชาวคปท.เดินทางมาร่วมงานจำนวนมากเช่นกันค่ะ และยังมีพระจากประเทศเกาหลีมาร่วมงานด้วยนะคะ คือท่านอึนซานและท่านซูซอง รวมถึงศิลปินนักร้องในงานคอนเสิร์ต 90 ปีบูชาพ่อครูมาร่วมงานด้วย อาทิคุณวงจันทร์ไพโรจน์ คุณวินัยพันธุรักษ์ คุณนันทวันเมฆใหญ่สุวรรณปิยสิริ คุณศรีสไลสุชาติวุฒิ และท่านอื่นๆอีกหลายท่าน ส่วนท่านที่มาไม่ได้ ก็มีการส่งคลิปวิดีโอ ส่งข้อความมากราบพ่อครูอย่างล้นหลามด้วยความศรัทธา ผู้ที่จะสะเทือนใจมากที่สุดเป็นใครอื่นไปไม่ได้ นอกจากญาติทางสายเลือดของพ่อครู พี่น้องของท่าน4คนคือ คุณป้ากิ่งรัก คุณป้าบัวบูชา คุณป้านิตยา และคุณลุงฟ้า รวมถึงลูกหลานผู้เป็นที่รักยิ่ง แม้ชาวอโศกจะสูญเสียผู้นำทางจิตวิญญาณ ในการมรณภาพของพ่อครู อยู่ระหว่างงานปลุกเสกพระแท้ๆของพุทธครั้งที่ 46 และงานเพื่อฟ้าดินงานตลาดอริยะ ชาวอโศกก็ดำเนินงานต่อไป ในการขายสินค้าราคาต่ำกว่าทุน เป็นการพิสูจน์มรรคผลการเดินตามคำสอนของพ่อครู ทั้งยังมีการเปิดโรงบุญแจกอาหารมังสวิรัติอันปราณีต เป็นการจัดงานฌาปนกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาวอโศก ที่เต็มไปด้วยความสงบ ไม่มีการจ้างแรงงาน ลานถวายเพลิงก็เกิดจากหมู่มวลชาวอโศก ทุ่มเทช่วยกัน ล่วงเวลาเข้าตีหนึ่งทุกคืน เป็นงานที่งดรับพวงหรีด งดรับบริจาค แต่มีข้าวของอาหารนำมาสมทบกันอย่างเหลือคณา แม้สรีระสังขารพ่อครูจากไป แต่ความวิเศษของโลกุตรธรรมของพระพุทธเจ้าที่พ่อครูสอนและนำพาปฏิบัติ ก็ยังสถิตอยู่ในหทัยรูปของลูกหลานชาวอโศก โดยเฉพาะระบบสาธารณโภคีที่เปรียบดั่งต้นกล้าแห่งโลกุตระที่จะสืบสารงานศาสนาสืบต่อไป ตามปณิธานของพ่อครูสมณะโพธิรักษ์
ก้าวไปบนเส้นทาง ทางที่พ่อก้าวเดิน มั่นในใจเหลือเกิน เมื่อเดินก้าวตามพ่อไป จะใกล้ไกลไม่หวั่น จะฝ่าฟันให้ถึงเส้นชัย จะก้าวตามพ่อไป ให้ถึงที่หมายปลายทาง